หนังสือแนะนำระดับปฐมวัย หนังสือที่เด็กปฐมวัยควรอ่าน การอ่านเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ ช่วยเปิดโลกจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ นำพาเด็กๆสู่โลกกว้างผ่านหนังสือ การคัดสรรหนังสือดีที่มีความหลากหลาย เป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดความรู้รอบด้าน เรียนรู้ได้อย่างกว้างขวาง และมีทักษะที่หลากหลาย Nanmeebooks ขอแนะนำหนังสือที่เด็กปฐมวัยควรอ่านดังนี้ นิทานบิ๊กบุ๊ก3ภาษาปกแข็ง ขนาด 40 x 40 เซนติเมตร หนังสือนิทานดี สู่นิทาน 3 ภาษา จีน ไทย อังกฤษ เพื่อให้คุณครูใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ในห้องเรียน จากนิทานรางวัลและหนังสือยอดนิยม สู่นิทานบิ๊กบุ๊กปกอ่อน ขนาด 32.5 x 30.5 เซนติเมตร ตื่นตาตื่นใจกับนิทานเล่มใหญ่ที่คุณครูใช้เล่าหน้าชั้นเรียนได้ นิทานอ่านไปเล่นไป นิทานบอร์ดบุ๊กเพื่อเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็ก หนังสือภาพ interactive สุดสร้างสรรค์ ท้าทายความจำและจินตนาการของเด็กๆ ด้วยเทคนิคภาพสีสดใส รู้ไหม รู้ไหม ใครหายไปนะ มีสัตว์หลายชนิดอยู่ในทุกหน้าของหนังสือเล่มนี้ ลองตั้งใจมองและสังเกตดูใกล้ๆสิ บางทีพวกมันก็โผล่มาให้เห็น แต่บางทีก็หายไปซะอย่างนั้น ตัวอะไรซ่อนอยู่ เห็นไหม เห็นไหม มีตัวอะไรซ่อนอยู่ ลองดูให้ดี สัตว์ตัวนั้นทำไมหน้าตาแปลกๆ ฝึกให้เด็กๆรู้จักการสังเกต เสริมสร้างจินตนาการ ฝึกการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล นิทานชุดแก๊งเหมียวจอมป่วน เหมียวเหมียว แก๊งลูกเหมียวออกอาละวาดทั้งแอบขึ้นรถไฟ ขนผักผลไม้ของคุณตูบ และแอบย่องเข้าไปทำขนมสูตรพิเศษที่ร้านขนมปัง แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันความโกลาหลจึงเริ่มขึ้น นิทานรูปน่ารัก เนื้อหาตลกแฝงด้วยแง่คิด เมื่อทำผิดต้องรู้จักขอโทษและแก้ตัว นิทานรางวัลแว่นแก้ว นิทานแสนสนุก สร้างคุณธรรมให้ความรู้ ฝีมือคนไทย ผ่านการคัดสรรโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังสือและนักวิชาการด้านปฐมวัย ชุดกว่าหนูจะโตเป็นคนดี นิทานสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต บอกเล่า10พฤติกรรมที่เป็นปัญหาของเด็กๆที่ผู้ใหญ่มักกังวลนำเสนอผ่านนิทานแสนน่ารักน่าหยิก จบเรื่องอย่างสร้างสรรค์ ท้ายเล่มมีคู่มือสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เขียนโดยกุมารแพทย์ชื่อดังชาวฝรั่งเศส เพื่อเตรียมรับมือเจ้าตัวเล็กในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ชุดนักสืบหน้าก้น จากสุดยอดนิทานและแอนิเมชันชื่อดังของญี่ปุ่น สู่นิทานที่ชวนอ่านไปเล่นไป พบกับเรื่องราวที่เรียกเสียงฮา ชวนเด็กๆมาสืบคดีไปพร้อมกับนักสืบหน้าก้น สนุกกับกิจกรรมคำถาม และปริศนาทุกหน้า ฝึกการสังเกต การแก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ เสริมสร้างการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล นิทานเสริมทักษะการพูด ผลงานของหนิงสไลชาดพิธีกรอีเวนต์เบอร์หนึ่งของไทย ฝึกเด็กๆให้รู้จักการเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดี ทั้งเรื่องการรอ การพูดเพราะ รู้จักขอโทษ และตั้งใจฟัง ท้ายเล่มมีคำแนะนำจากหนิงสไลชาดเพื่อฝึกการพูดให้เด็กๆ พร้อมคำนิยมจากนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ รอยยิ้มของอุดอูดและหัวใจดวงโตของอุดอูดนิทานชวนอบอุ่นหัวใจที่ชวนให้เด็กๆรู้จักคิดบวก และมองโลกในแง่ดี มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ท้ายเล่ม ซ่อนหาแสนสนุก สุดยอดหนังสือกิจกรรมที่ชวนกันมาหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ ฝึกการสังเกต ฝึกสมาธิกับ 3 เล่มใหม่ล่าสุด สนุกกับหนังสือกิจกรรมกึ่ง interactive ที่ชวนเด็กๆมาเล่นสนุกกับหนังสือ ส่งเสริม EF เสริมสร้างจินตนาการ การคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ยังมีหนังสือดีๆในแพ็กเกจนี้อีกมากมาย สนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.nanmeebooks.com Facebook ครูคิสคิดแบบปฐมวัย หรือโทรศัพท์ 02 662 3000 ต่อ 4323